ครับ สวัสดีครับ มาพบกับชวนเฮ็ดชวนกินครับ มาเฮ็ดลาบไก่ครับ ลาบไก่กินเที่ยง เครื่องปรุงเราก็มีเนื้อไก่ ข้าวคั่ว บักพริกป่น ผงชูรส ผักหอมเปรย์ ต้นหอม หอมแดง ผักสะแงะ มีแค่นี้แหละครับ เฮ็ดง่ายๆครับ เฮ็ดกินเที่ยง ครับ เราไปเฮ็ดกันเลยครับ ไปปรุงเลยครับ ครับ ต่อมาตั้งน้ำครับ ตั้งน้ำรวนไก่ ใส่เกลือลงไปครับ น้อยหนึ่ง ใส่ไก่ลงไปเลยครับ รวนให้มันสุก ส่วนฟองจักหน่อยครับ แล้วก็ถอดปลั๊กครับ ตั้งไว้ให้มันเย็นจักคราว เดี๋ยวเราไปปรุงครับ ไปใส่เครื่องใส่ผักกันเลย เอามาปรุงกันเลยครับ ไก่เราก็ตั้งไว้มันเย็นจักหน่อย เอาใส่ข้าวคั่วไป ข้าวคั่วจั่งบ่ค่อยอืดครับ ใส่ข้าวคั่วไปเลยครับ 2 ช้อน บักพริกครับ ตามใจชอบ ส่วนผมช้อนหนึ่ง <laughs> ช้อนหนึ่งพูนๆ เอาในผงชูรสครับ ผงชูรสนิดนึง แล้วก็บักนาว นาวเฟืองหนึ่ง เฟืองใหญ่ๆ น้ำปลาครับ น้ำปลานิดนึงซะก่อน เพราะเมื่อกี้เราใส่เกลือลงไปนำ เราซิมก่อน เราจั่งใส่อีก โอ้ย หอมข้าวคั่วแฮงเด้อบาด ซิมก่อน ซิมก่อน เป็นจั่งใด บักนาวนิดนึงครับ นิดเดียว ปลาอีกหลายเติบ ย้านแต่มันเค็ม แต่มันเค็มเดี๋ยวมันแก้ยาก เด็ดขาด เด็ดขาด แซ่บแท้ละมื้อนี้ ได้แล้ว ได้แล้ว ใส่ผักนะครับ ผักหอมปี ต้นหอม ใบมะกรูด หอมแดง ผักสะแหน่ ผักสะระแหน่ใส่นำก้นครับ ตามด้วยผักสะระแหน่ครับ ผักสะระแหน่หรือผักสะแหน่ใส่ลงไป โอ้ย เด็ดขาด เด็ดขาด ลาบไก่มื้อนี้ ชิมซะก่อน แซ่บบ่ เข้าท่า เข้าท่า ตักเสิร์ฟเลยครับ แซ่บแล้ว แซ่บแล้วมื้อนี้ เสร็จเรียบร้อย ตักใส่จานเลย โอ้ย เป็นตาแซ่บแท้ หอมข้าวคั่ว หอมบักนาว บักนาวสดๆ เก็บจากต้น เรียบร้อยครับ ลาบไก่สูตรบ้านๆเฮา ก่อนสิจากกันไปก็ฝากช่องชวนเฮ็ดชวนกินนำครับ เป็นกำลังใจให้ผมนำแหน่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งกิ๊งๆครับ จั่งสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ขอกำลังใจนำเด้อครับ พยายามเฮ็ดคลิปออกมาดีๆ สวยๆงามๆครับ ขอบคุณครับ แซ่บอีหลีครับ ลาบไก่ สูตรบ้านเฮาเฮ็ดง่ายๆครับ มาเด้อครับ มากินนำกัน